กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่ได้ติดตามในช่วงที่แล้วก็คงจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ในช่วงนี้นะเพชรจะพาคุณผู้ชมไปฟังความคิดเห็นของครูและนักเรียนกันค่ะว่า เขาได้ความรู้อะไรจากพิพิธภัณฑ์แห่งนี้บ้างในช่วงนอกห้องลองเรียนค่ะ
วันนี้คุณครูพามาที่ธรณีวิทยาได้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ในดึกดำบรรพ์มากมายค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนให้มาที่นี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูพามาเที่ยวที่ธรณีวิทยาค่ะ แล้วได้ความรู้จากนักนิเทศเยอะเลยค่ะ
พานักเรียนมาชมที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ ปปวชนะครับ มีประโยชน์มากมายนะครับนะสำหรับการเที่ยวชมครั้งนี้ นักเรียนได้ประโยชน์ในการศึกษาทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างมีที่นี่ครบนะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ หรือนักเรียน หรือคุณครูทุกโรงเรียนที่จะพามาที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งนี้นะครับ มาชมได้ที่นี่เลยนะครับ
วันนี้ก็อาจารย์พามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับ และได้ความรู้เยอะแยะมากมายนะครับอยากจะเชิญชวนผู้ชมทางบ้านให้มาเที่ยวที่นี่นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ที่น้ำเพชรได้พาท่านผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธรณีวิทยาต่างๆ สัปดาห์หน้าน้ำเพชรจะมีอะไรมาฝากติดตามใน Inside NSM ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วัสดุที่ใช้ในการแกะสลักอะค่ะ ก็จะมีหลายชนิดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าที่เขานิยมอะค่ะ ก็จะมีหิน
หิน
ไม้ และก็หนัง แต่ว่าไม้ที่เขานิยมมาใช้ในงานแกะสลักอะค่ะ ก็คือไม้สัก